สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกม Eternal Sword M นะครับผมเกมนี้ก็เปิดให้บริการใน store ไทยที่เรียบร้อยแล้วนะมาพร้อมภาษาไทยด้วยนะครับจุดเด่นหลักๆของเกมนี้คืออะไรนะครับผมให้ในส่วนของเสียงเพลงนะครับคือเพลงเพราะมากนะครับในความคิดผมนะส่วนกราฟิกนี่ผมให้ระดับกลางๆครับผมว่ามันยังไม่สุดนะครับน่าจะทำได้สวยกว่านี้นะครับในความคิดผมนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็แน่นอนครับตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วก็มาพร้อม cutscene ที่แบบค่อนข้าง อลังการหรือว่าใครที่ชอบเนื้อเรื่องครับมีให้เสพเป็นระยะระยะเลยนะครับแล้วก็พวกระบบภายในเกมมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับระบบการตีบวกก็ค่อนข้างแบบ โอเคมากนะเราสามารถสับเปลี่ยนพวกอาวุธได้เลยนะครับค่าบวกก็ยังเหมือนเดิมเนาะอย่างเช่นบวก10เปลี่ยนอาวุธก็ยังบวก10เนาะมีระบบเซตต่างๆมีสัตว์เลี้ยงโอ้ยมีเยอะครับ คือมันเป็นภาษาไทยนะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศอย่างเดียวนะคงไม่ต้องไปแบบไปเปิดระบบทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวเกมมันมีคำอธิบายให้หมดอยู่แล้วเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันจะมีทั้งหมด5อาชีพนะ นี่ครับ อันนี้อาชีพแรกนะครับนักดาบนะบอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับแล้วจริงๆมันจะมี คลาสเลเวลตอนที่เราเลเวล39แล้วนะครับมันจะให้เราเปลี่ยนด้วยนะ เนี่ยอันนี้ก็กดดูได้นะครับเนี่ย กดอ่านได้เลยนะครับเป็นภาษาไทยนะครับอาชีพแรกเราสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับเพศชายแล้วก็ เพศหญิงนะ อันนี้โจมตีนะครับเด่นทางพลังคือจริงๆตัวละครทุกตัวมันเด่นโจมตีหมดเลยนะ แล้วให้ดูค่ารองนะครับ เนี่ยมีพวก AOE เอาชีวิตรอด ต่อมานักเวทนะครับตอนนี้เพศมีให้เลือกแค่อาชีพเดียวนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับนักดาบ เห็นว่าอันนี้ก็เด่นโจมตีนะครับแล้วก็ลองลงมาก็ AOE นะครับคือโจมตีมันเด่นทุกอาชีพเลย <laughs> ต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะ อันนี้นักวิชาการเหรอ มันแปลว่านักวิชาการเหรอพ่อมดโอเค นักวิชาการเหรอนักเวทนั่นแหละ โอเค gunner ครับ นี่ครับแม่สาวคนนี้ โห ผมบอกเลยว่า gunner ก็แจ่มนะ เท่ดีเท่ดีเท่ดีนี่ครับพลังโจมตีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทำไมภาษาไทยแปลแบบนี้เลย <laughs> น่าเปิดภาษาอังกฤษให้ดูก่อนนะเพราะว่ามันดูแบบ ไม่รู้ว่าแปลผิดหรือเปล่านะ ผมเปิดภาษาไทยแล้วด้วยแหละ อันนี้ก็โจมตีนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดเนาะ นี่เอาชีวิตรอดก็จะเป็นพวกค่าเลือดค่าอะไรแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะครับพลังป้องกัน เลือดอันสุดท้ายมิโกะนะ ว้าว ใครชอบแบบน้องอะไรแบบนี้นะทุกเกมนะครับ นะตัวละครแบบคล้ายๆโลลี่อะไรแบบนี้ <laughs> เขาจะมานะครับเขาจะมา โอเคเล่นตัวไหนดีนี่ เล่นนักเวทแล้วกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการปรับแต่งตัวละครของเกมนี้ไม่มีให้เราปรับพวกใบหน้าอะไรขนาดนั้นเหมือนพวก Black Desert Online อะไรแบบไม่ขนาดนั้นนะครับมีให้ปรับนิดหน่อยนี่จะเป็น costume ที่ให้เราดูเฉยๆนะ ให้เราดูเฉยๆนะครับโอ้โหมีการดาวน์โหลดขณะเล่นด้วยนะครับ โอ้แม่เจ้า โอ้โหชุดนี้ ว้าวมีปีกด้วยนะครับ มีส่วนหัวด้วยนะนี่ผมใส่ให้ดูอย่างเดียวนะครับมันล็อกอยู่นะ <laughs> โอเคเนาะ ผมว่าเดิมโอเคแล้วแหละ กดสร้างเลย ไปเลย เนี่ยกราฟิกเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมครับสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นภาษาไทยนะเราสามารถปรับได้ปรับกราฟิกได้ปรับการมองเห็นพวกผู้เล่นอื่นๆอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ เนาะใน Emulator ผมรู้สึกว่าภาพมันก็ยังไม่สุดนะ จริงๆคิดว่าภาพเขาน่าจะปรับได้อีกนะ นี่ครับมาแล้ว นี่ครับเสียงบรรยาย ไม่รู้ว่าแปลไทยมันจะเป๊ะแบบ 100% หรือเปล่านะครับตรงนี้ใครชอบเสียงเนื้อเรื่องค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาบนตรงนี้มันจะมีปุ่ม skip ให้เราข้ามนะครับเราสามารถกดข้ามได้เลยนะถ้าไม่ชอบ cutscene นะครับ อันนี้ก็บอกตามตรงเนาะ เนี่ยครับอันนี้จะเป็นกราฟิกบรรยากาศภายในเกมแล้วนะ อย่างที่บอกครับมันสวยนะแต่มันสวยไม่สุด คือมันก็สวยอะแต่มันก็สวยไม่สุดอะผมบอกไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> เนี่ยครับ cutscene น้องกำลังวิ่งอยู่นะ เนี่ย7วันก่อนถึงวันสิ้นโลกนะครับบทที่1เนาะ คือบอกเลยนะเล่นไปไกลๆนะครับ quest เยอะมากแล้วก็ระบบเยอะมากนะไม่รู้จะทำอะไรดีเลย มุมมองก็จะมีให้เราเลือก 2.5D แล้วก็ 3D นะครับ โอเค เดี๋ยวมาที่เมนูก่อนนะครับเดี๋ยวเปิด setting ให้ดูนะ คือตรงนี้เราสามารถปรับพวก กราฟิกเกมได้อีกนะครับมาที่เกมกราฟิกอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ลองปรับดูนะ เนี่ยครับเอฟเฟกต์ตัวเองด้วยนะ <laughs> สูงนะครับอันนี้เอฟเฟกต์ตัวละครผู้อื่นนะครับจริงๆปิดไปเลยก็ได้หรือต่ำนะครับ เนาะ หมายเลขของผู้เล่นนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ปรับดูก็ได้เนาะ ด้านข้างไอ้ด้านล่างไม่ใช่ด้านข้างด้านล่างนะครับเนี่ยมีกราฟิกให้ปรับอีกนะครับเนี่ยสมบูรณ์แบบนะเราก็เลือกประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เหลือผมก็ไม่ได้ไปปรับอะไรนะ เดี๋ยวลองลด เสียงดนตรีเนาะไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอเค คือเกมนี้ก็ MMO นะครับลักษณะการเดินก็จะเป็น auto quest ด้านซ้ายมือเนาะ แต่ว่าเวลาเราเล่นอะไรแบบนี้เราต้องโจมตีเองนะครับมันจะเดิน quest ให้ นะ ก็เจอผู้เล่นใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเกมนี้ก็ ผมว่ามันก็มีคนเล่นเยอะนะตั้งแต่เซิร์ฟต่างประเทศแล้วที่ผมเห็นเกมอ่ะ โอเค เดินไปช่วยหน่อยครับ ช่วยเหลือนะครับอัตโนมัติเนาะจริงๆถ้าสมมติว่าปุ่มโจมตีไม่ขึ้นมานะครับให้สลับแท็บตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยด้านขวาบนแล้วจะมีปุ่มโจมตีขึ้นมา นี่ครับเรียบร้อยละ เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอเค มาถึงตั้งชื่อนะเป็นเกมที่แปลกนะครับให้เล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วค่อยตั้งชื่อนะ โอเค Jameindy ใส่ชื่อนี่แหละ เลเวล2แล้วนะครับโอ้โห <laughs> พี่จะวิ่งเร็วไปไหน
You look tough.
คือวิ่งเร็วมากนะ แต่ก็ดีนะครับเราจะได้ทำ quest แบบ สบายๆอ่ะ
My future gives plenty of fight.
นี่เอฟเฟกต์กระจุยกระจายครับ ก็สังเกตดีๆนะเวลาเราแบบปล่อย skill โจมตีเราสามารถเดินได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบ slow motion นะ คือประมาณว่ามันช้ามาก โอเค วิ่งแบบเมื่อกี้สิ แบบเมื่อกี้วิ่งโคตรเร็วเลย นี่ครับบอสเลเวลเท่าไหร่เอ่ย ข้ามเลยแล้วกัน โดนไปครับ โดนนักเวทผมจะตายแล้วนะนักเวทมันเทพไงไม่ใช่หรอกเขาเลเวล2นะครับ เกมนี้ระบบ VP นะครับ <laughs> ตามสไตล์นะเกมจีนนะครับนะเขาคิดระบบ VP กันนะครับเราอยู่ VP 0นะไม่มีปัญญาเติมนะครับ <laughs> เนี่ย ระบบเกมจีนอ่ะมันชอบเป็นแบบนี้นะครับมีถึง VP 7เนาะ
It's a long
โอเค เก็บของครับ เหมือนเกมทั่วไปเลยนะที่เราเก็บพวก quest ต่างๆอะไรพวกนี้นะไม่ใช่เก็บ quest เก็บของนะครับในช่วงแรกนะผมเห็นหลายๆเกมชอบทำแบบนี้ไม่เก็บของก็ยกกล่อง skip นะครับมาช่วยน้องก่อนน้องโดนทำร้ายนะครับ แล้วพวกสัตว์อสูรของเราอะไรแบบนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยเรานะครับช่วยฮิวอะไรแบบนี้เนาะ ช่วยน้องก่อน เอาดี โอเคเรียบร้อยครับนี่น้องน่ารักนะ ปลดปล่อยน้องครับ เลเวล4เหรอเลเวล4แล้วไงอ่ะ จริงๆถ้าเขาปรับหรือว่าทำกราฟิกให้มาอลังการกว่านี้นะผมว่ามันสวยได้อีกอ่ะ มันยังไม่สุดนะครับของไม่ต้องเก็บนะมันเข้าตัวเราเองอัตโนมัตินะครับอันนี้จะเป็นเซต พวกตัวละครนะครับคือถ้าเรามีเซตเดี๋ยวมันจะบวก status ต่างๆได้ด้วยคือมันจะสามารถรี status เพิ่มเติมได้อีกนะคือต้องเล่นไปอีกอ่ะ หยิบก่อนเลเวล5แล้ว โอเค ครับมี รำลึกความหลังเลย
Congratulations!
ด้วยนะไม่ใช่เลยด้วยนะ จุดที่ผมแนะนำให้สนใจนะครับตรงนี้เกี่ยวกับความทรงจำนะครับผมแนะนำให้มาเล่นแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับมันมีเยอะมากนะ มันมีเยอะมากนะครับ ส่วนระบบอื่นๆการอัปเกรด การ ขยายกระเป๋าการรีไซเคิลอะไรพวกนี้ตรงนี้เดี๋ยวระบบเกมมันสอนอยู่แล้วนะครับคือผมมาให้ชมบรรยากาศในเกมนะมันเล่นไม่ได้ยากนะครับ MMO แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญคือระบบเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะครับให้สนใจตรงนี้เมนู
Very weak.
ความทรงจำเป็นหลักเลยนะครับ เมนูอื่นไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ
Very.
โจมตีไป ถ้าถามว่ามี auto ไหมมีนะครับเกมนี้มี auto เล่นไปสักเลเวล10กว่าๆเดี๋ยวก็มี auto เข้ามา
Actually, goblin cuisine is pretty good.
โอเค ฆ่ามอนผิดตัวครับเดิน quest ไปข้างหน้า <laughs> ฆ่าตั้งนาน วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิโอ้โหวิ่งช้าจังเลย แม่หนูวิ่งช้าจัง โอเคครับ กอบลิน โหกอบลินเหรอกอบลินแล้วไง เหลือเลือดอีกนิดหน่อยครับ คือมันมีเหมือนมีมอนตัวเดียวอ่ะแล้วคนก็มากรูกันที่มอนตัวเดียวนะแต่ว่า น่าจะเจอไม่พร้อมกันนะครับ เคเลเวล6แล้วนี่ครับเซต R1 นะ ไปต่อครับเดี๋ยวเล่นให้ดูสักประมาณเลเวล10แล้วกันนะประมาณนะประมาณ จะเล่นถึงหรือเปล่า ระบบมันจะค่อยๆเปิดนะครับแนะนำให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วเราก็เพิ่มความทรงจำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันมีเยอะนะ มันไม่ได้มีอันเดียวไงมันมีแบบเยอะมาก มันเลื่อนไม่ได้หรอ โอเค หัวหน้ากอฟลิน เอาดิโดนไปดิ โดนไปดิ
Let go of me, you big green chump!
โอเค ระบบแดดมาแล้วนะครับ
Loyal to master. Master, would you like to evolve?
เลือดแบบ เลือดผมน้อยมากเลยนะตอนนี้ ดูแบบออนแอออนแอ จะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แดดหน่อยดิแดดหน่อยดิแดดหน่อยแดดหน่อย หลบไม่ได้ยากนะครับมันจะโจมตีเป็นเส้นตรงอะไรแบบนี้นะเราก็พยายามวิ่งหลบเอาแล้วกัน เก็บค่าแดดไว้เยอะเนาะเก็บไปแดดแล้วกันโอเคแดดไม่ทันก็โดนเต็มๆครับ <laughs> เขาใกล้ตายแล้วนะ จัดไปครับอีกทีเดียว skill ก็น่าจะตายแล้วร่วงเลย โอเค รับ quest ครับเลเวล7ละ รวดเร็วทันใจนะในช่วงแรกนะครับ10กว่าๆเนาะเมนูก็เปิดเรื่อยๆนะครับเมนู skill โอเคเพิ่ม skill อะไรแบบนี้นะครับ ระบบการอัปเกรดของเกมนี้ครับมันก็จะเป็นการอัปเกรดแบบด่วนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะกดอัปเกรดค่อนข้างง่ายครับพวกอัปเกรดอาวุธอะไรพวกนี้นะ คือเกมนี้เขาทำเกี่ยวกับตัวช่วยเล่นให้ค่อนข้างเยอะนะครับช่วยอำนวยความสะดวก เนาะ คือใครต้องการเกมแบบ ระบบเกมเยอะๆ quest เยอะๆอะไรแบบนี้เล่นแล้วไปงงๆอะไรแบบนี้นะว่าจะทำอะไรก่อนดีผมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมนึงที่แบบน่าสนตอนนี้ก็เลเวล10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูระบบการเสริมแกร่งกันบ้างนะครับเสริมแกร่งอุปกรณ์นะ ก็เนี่ยครับ ง่ายๆเลยเสริมแกร่งด่วนนะครับให้ตีบวกอัตโนมัติไปเลย เห็นปะสะดวกสบายจริงๆเลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับของหมดเมื่อไหร่มันก็หยุดเมื่อนั้น นะ ก็ตีบวกไปเลยนะครับเดี๋ยวเวลา เรามี item ไม่ใช่มี item เรามีของใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสลับเนาะ ประมาณนั้นนะครับค่า status บวกก็ยังอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้นะครับใครชอบ MMO นะครับกราฟิกสวยๆนะมันก็ไม่ได้สวยมากนะ
You to pass the trial of courage, Master.
ก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ